ป๊าป๊า
ร้องเพลงด้วยลมหายใจ
แป๊บนึง ไปตรงตรง อุ้ย ทำไมมันหลุดง่ายเหลือเกินเนี่ย อือ
มันถูกนี่แหละ
อ่ะ
อ้าว เอ้า
อ่ะ
<laughs> หลุดอีกแล้ว
ร้องเพลงด้วย
ประเทศไทยรวมมันเนื้อชาติไทย เป็นประชารัฐ ประไทยทุกไทยทุกชวนอยู่ยำรงคงไว้ได้ทั้งมวลแต่ที่รวนไม้ อ้าวอ่ะ ประเทศไทยรวมมันเนื้อชาติไทย เป็นประชารัฐประไทยทุกไทยทุกชวนอยู่ยำรงคงไว้ได้ทั้งมวลนาที่ล้วนไม้ ราชมัคคีไทยเทราชนกแต่ไอ้อะไรนะ ไงไงเด้อ
แต่นกไม่หา
แต่สนุกไหม เอกราช มีให้ให้คุณพี่ สละเรือทุดยากชาติ เขาเดินประเทศประไทยทุยไม่ใช่จะโย
คำนับด้วยอ่าเก่งมากค่ะ
ลมหายใจเข้า ลมหายใจออกลมหายใจเข้า ลมหายใจออกดอกไม้บาน ภูเขาใหญ่กว้างดาชายน้ำฉ่ำเย็นน้ำทาอากาศอันเบาเบา คันที่รถ Take me home to the play I believe watching you มามามา Take me home คันที่พูดเฮ้ยไม่ใช่คันที่แกนเฮ้ยไม่ใช่ คันที่เท้าเฮ้ยไม่ใช่คันที่รถ อ่ะ อืมอืม